สวัสดีชาวเน็ตวันนี้มาเจอกับเฮียช้างพาเล่นเกม Prosperity Fortune Tree ของค่าย พี จี นะเกมใหม่ของค่ายทุน หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท เออเริ่ม bet ตาละ ห้า บาท มาดูกันมาปั่น auto สามสิบ รอบ ใครยังไม่ติดตามเฮียก็ฝากติดตามด้วยมาตาแรกก็ดูดีแล้วไอ้ห่าเฮ้ยโอ้ได้มา สามสิบสาม บาทเปิดหัว ไป ปั่นต่อไป เกมใหม่เขาว่ามันแตกดีนะ ลองดู ส่วนใครไม่มีเว็บเล่นก็ดูตามลิงก์เฮียปักด้านล่างได้เลย ปักหมุดไว้ตามคอมเมนต์ ลองทักไปสอบถามดู แต่ก็เล่นด้วยมีสตินะ อย่าไปเล่นเยอะนะฮะ เกมก็คือเกม โอ้โห ต้องรอคูณห้าว่ะเฮียว่าแม่งถึงจะได้เยอะ มาไปคูณห้า เออ มีไหม เออ ไหลเรื่อยๆลูกไอ้ฮะ อย่าหยุด โอ้โห แล้วมันเข้าโตได้เท่าไหร่วะ หนึ่งร้อยสามสิบบาท ไป ปั่นต่อไป โอ้โห น่าจะเงียบว่ะ หรือเปล่า ไม่เงียบหรอก เฮียกะได้สักพันหนึ่งเหมือนเดิมแม่งก็เลิกแล้ว ชาวเน็ต อือหือ ไม่แตกเฮียไม่รู้จะพูดอะไรเลยว่ะ อือหือ มาเป็นไงมั่ง เงียบกิ๊บไอ้ห่า น่าจะทรงๆว่ะ เฮียว่าแม่งหมดรอบ สามสิบ รอบนี้แม่งน่าจะต้องเพิ่มเงินแล้ว โอ้โห เฮียนอนรอได้ไหมนี่ห่า ไม่ได้หาอะไรเลย โอ้โห เออ ใครอยากให้เล่นเกมไหนก็ฝากเฮียมาได้นะ เดี๋ยวเฮียทำให้ เฮียจะพยายามทำให้ แต่เฮียพยายามทำให้ครบทุกเกมอยู่แล้วอ่ะ ดูแนวทางการเล่น แต่ถ้าใครเล่นแล้วแตกใหญ่มาปุ๊บ เฮียแนะนำออกเลยนะ ไม่งั้นแม่งเว็บกินคืนแน่นอนอ่ะ โอ้โห โอ้ไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้แตกใหญ่นั้นไม่มีหาอะไรให้เลย เออเกมนี้มีซื้อฟีเจอร์ด้วยนะ แต่เฮียไม่ซื้อนะ ปรับเริ่มเพิ่มเงินดีกว่าเป็นสิบบาท ไป เอากี่รอบดีวะ เออ auto สักสามสิบรอบเมื่อกันมาดูกัน เป็นไงมั่ง โอ้โห ก็ยังทรงเงียบเหมือนเดิมว่ะ อืม แตกใหญ่ให้กูน้อยฮะอัดคลิปโชว์ชาวบ้านนี่โชว์ชาวเน็ตไอ้เหี้ยมึงจะให้กูขายหน้าไม่ได้นะไอ้เหี้ย มาแตกใหญ่ให้เออสองร้อยห้าสิบเอ็ดก็โอเคอยู่ แม่งเกมแม่งชอบต้องให้โดนบ่นไอ้ห่าถึงจะแตกให้ อือหือ เออ มามาลุ้นเข้า scatter มันเออ อันนี้เรียกโบนัสนะ มันก็คือ scatter เข้า free spin น่าจะสามตัวนะ ใช่แหละสามตัวเข้า free spin ก็ มาดูกันไม่รู้ว่าแม่งจะเข้าให้เฮียเปล่า เออ มา ไอ้ห่าหลอกกูหมุนให้เสียเวลาเฉยๆไอ้เหี้ยไม่เข้า โอ้โห เงียบไหมครับไอ้ห่า เงียบเลย โอ้ อืม ก็ยังทรงๆอยู่ว่ะ ไม่ไปหน้าไปหลังเลยไอ้ห่า โอ้เหลืออีกสิบรอบ โอ้ถ้าแตกใหญ่เฮียออกเลย เฮียแบบ เอาแบบพออยู่พอกินเนี่ยฮะ โอ้ อือหือ เออ มา มาอีก ได้มาร้อยหกสิบสี่ ไป ดูกันไป ต้นไม้แห่งโชคลาภจริงเปล่าวะ หรือดวงซวยวะ โอ้โห ตอนนี้มีสี่ร้อยไอ้ห่า มามา เพิ่มเงิน เพิ่มเงินเป็นยี่สิบบาท ไป สัก สิบรอบแล้วกัน ดูกันว่าเป็นไงมั่ง โอ้โห โอ้มึงก็เงียบไปไอ้ห่า อืม โอ้กูอยากหลับเลยเฮียไม่เห็นแจกเลยวะ แต่ว่าเกมใหม่แจกดี อ โอ้โหเหลือสองร้อยแล้วชาวเน็ต ไปไปอีกสิบรอบไป ต้องลุยดิวะ แต่เฮียว่าแนะนำชาวเน็ตถ้าเล่นแบบนั่นก็ได้กำไรสักสามเท่าเฮียว่าก็โอเคแล้วนะชาวเน็ตแต่นี้เฮียอัดคลิปโชว์ต้อง โชว์หน่อยแต่มันมันก็อาจจะมีบางคลิปอะที่เฮียได้น้อย แต่ก็ถือว่าดูแนวทางกันไปโอ้โหจะหมดเงินแล้วไอ้เฮีย จะแตกแล้วไอ้ห่า โอ้โห เหลือหกสิบบาท อืม โอ้โห เกือบแล้วมาโบนัสเข้าให้กูหน่อยเฮีย ต้นไม้แห่งโชคลาภเออมา โบนัสสามตัวมาอีกตัวอืมเฮีย ไม่รู้ว่ามาอีกตัวได้กี่รอบนะ เดี๋ยวมาดู อ๋อเป็นโบนัสแบบคูณว่ะเริ่มต้นเรามีประมาณคูณหกมา ไหลมาเรื่อยๆลูกเออมา ตัวคูณเยอะแล้วซองอั่งเปามันน่าจะแบบ ทำให้ทองเราเต็มเหมือนเดิมนะไอ้ที่หมุนน่ะ โบนัสการหมุนน่ะเออเห็นไหม ทองแดงก็ได้เต็ม แล้วมันก็แจกเป็นพอเปิดซองแล้วมันก็เขาเรียกไงเออมาซองอีกนะฮะ ถ้าซองทองอ่ะมันก็จะขึ้นไปต้นไม้แจกคูณให้ตลอด แล้วก็เป็นตัวคูณอยู่ด้านจอเราด้วย เออมา คูณเท่าไหร่มา มาเยอะๆลูก เออมา โบนัสขึ้นเต็มสามเอออย่างนี้หน่อยดีวะ เฮียว่าจะเข้า อะไรนะ free spin แล้วแม่งดีโอ้อันนี้คูณเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ช่างแม่งเดี๋ยวแม่งก็สรุปให้เอง เฮียว่าเกือบเกือบเกือบร้อยมั้งตอนนี้คูณเออมาซองแดงมาอีกเอาคูณสิบสามเลยเว้ย เออแจกคูณไปเรื่อยไปลูก รอวินาทีสุดท้าย ให้กูตื่นเต้นตลอดเลยหามาตั้งแต่ต้นคลิปเลยเออมาคูณเท่าไหร่ฮะเนี่ย นี่สองร้อยเหรอเฮียว่า น่าจะร้อยกว่าโอ้มีสิทธิ์สองร้อยอยู่น่าจะสองร้อยแล้วมั้งเฮียว่า คูณเยอะมากอ่ะ เออยังได้การหมุนสามรอบอยู่เอาคูณเข้าไปเฮีย มาคูณอีก โอ้โห แจกแค่นี้มึงหมุนทั้งวันก็ได้ตรง free spin อ่ะ โอ้โหแม่งเหลือครั้งเดียวแล้วว่ะ เออมา ซองเปาซองหาอะไรไหมน้อย โอ้โหแม่งเลยมา ซอง โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โห ร้อยห้าสิบหกครับ คูณสองอ่าคูณยี่สิบมาได้เท่าไหร่วะ ห้าพันกว่า ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบโอ้ เฮียว่า แม่งพอแล้วเหรอวะได้มาโอเคแล้ว ไงก็ฝากกดติดตามเฮียด้วยนะไงก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีชาวเน็ต